นิทานเรื่องสามสหายเพื่อนรัก ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีช้างตัวโต และกวางและกระต่ายทั้งสามเป็นเพื่อนรักกัน อาศัยอยู่ด้วยกันเรื่อยมา ทั้งสามจะคอยช่วยเหลือกันและกัน เวลาไปหากินก็จะไปด้วยกันทั้งสาม ทั้งสามคนใช้ชีวิตแบบนี้อย่างมีความสุขเรื่อยมา อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าช้างตัวโตก็ได้ชักชวนเพื่อนๆทั้งสองของเขา เพื่อเข้าไปหากินในป่าลึกที่อยู่ห่างจากป่าที่เขาอาศัยเข้าไปอีก ทั้งสามได้นัดหมายกันเพื่อออกเดินทางในวันรุ่งเช้า เมื่อวันรุ่งเช้ามาถึง ทั้งสามคนก็ได้มาพบกันในจุดที่นัดหมายไว้ แล้วเริ่มออกเดินทาง เพื่อไปหาที่หากินที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้น ทั้งสามพากันเดินไปอย่างมีความสุขท่ามกลางบรรยากาศและเสียงนกร้อง ป่าที่พวกเขากำลังจะพากันเดินทางไปหากินนั้น มันช่างเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์มากมาย เมื่อเริ่มออกเดินทางได้สักระยะหนึ่ง เจ้ากวางน้อย ก็ได้พูดขึ้นพร้อมกับเอ่ยถามเจ้าช้างว่า เจ้าช้าง เจ้าอยากฟังเพลงไหม เดี๋ยวข้าจะร้องเพลงให้เจ้าฟัง เมื่อเจ้าช้างได้ยินดังนั้น ก็เอ่ยถามเจ้ากวางน้อยด้วยความสงสัยว่าเจ้ากวางน้อยจะร้องเพลงอะไร เจ้ากวางน้อยเลยตอบว่า ข้าจะร้องเพลงให้เจ้าฟังนะ ฟังนะเจ้าช้าง
ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
เมื่อเจ้ากวางน้อยร้องเพลงเสร็จสิ้น เจ้าช้างก็ส่งเสียงหัวเราะด้วยความชอบใจ เมื่อเจ้ากวางน้อยได้ยินเสียงหัวเราะของเจ้าช้าง
เป็นไงล่ะ ข้าบอกแล้วว่าข้าร้องเพลง